ระหว่างแชมป์เก่าน้องต้นข้าว สาวน้อยมหัศจรรย์ปะทะกับแม่น้อย อดีตหางเครื่องตัวตึง ซึ่งน้องต้นข้าวก็สามารถเอาชนะมาได้ ครองตำแหน่งแชมป์ได้เป็นสมัยที่ ห้าสิบสี่ และเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาท
ด่านนี้ฮะพบกับคุณพ่อที่มาหาเงินทุนเปิดอู่ซ่อมรถเพื่อกลับไปอยู่กับลูกตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
ทำเกี่ยวกับช่างช่วงล่างครับ
ช่วงล่างตรงช่วงไหนบ้างที่เราดูแล
พวกแหนบเพลาลอยอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมมีเซอร์วง
มัน
service ล้างลูกปงลูกปืนครับผม
อ๋อ อ๋อโซวงสวิตล้างลูกปงลูกปืนเสียที่หนงที่ไหนแล้วก็ไปส่งไปซ่อม
ครับผมครับ
อ๋อ เป็นช่วงเป็นช่างมากี่ปีแล้วครับ
เก้าปีแล้วครับผม
อ๋อก็ได้เก้าปงเก้าปีแล้วเออ
งอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง
เสียงเนี่ยแฟลตไปแฟลตมาอยู่หลายครั้ง
มีแผลชัดเจน
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคสนครับต้อนรับคุณผู้ชมมาสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่เพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆคุณมาแลกไปตำแหน่งแชมป์ไปและเป็นลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยเตรียมเงินทุนไว้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้งสามท่านในวันนี้พี่หนึ่งจักรวาลพี่ตั๊กแตนชลดาและคุณสลาคุณวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
แต่เช่นเคยฮะวันนี้เรามาดูกันก่อนเลยว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปกับกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี เศรษฐีหน้าใหม่อาจเป็นคุณเตรียมรับโชคทองกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสอง ซึ่งทุกวันศุกร์แบบนี้ให้เป็นช่วงเวลาของการมอบโชคให้กับทางลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีที่จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่จากภาคใต้ และผู้มอบโชควันนี้ให้ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชนคุณเบญจมาศปานรอดครับสวัสดีครับตั้งใจจะแจกให้ทุกจังหวัดทั่วไทยตอนนี้ทั่วหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทั่วครบทุกภาคทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราอยากให้ลูกค้าของเราทุกคนนะคะ ส่งชิ้นส่วนเข้ามาร่วมลุ้นโชคกับเรานะคะ และตอนนี้เรายังลุ้นยาวๆไปจนถึงกันยาได้เลยค่ะ
ครับผมวันนี้โชคชั้นที่หนึ่งทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสองรางวัลสำหรับลูกค้าที่ใช้จากภาคใต้ หนึ่ง และสองครับผม และนี่คือสองท่านที่เป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ โชคชั้นที่หนึ่งฮะทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสองรางวัลสำหรับร้านค้าที่ขายจากภาคใต้ หนึ่งแล้ว และสองจ้า และนี่คือสองร้านค้าที่ได้เป็นเศรษฐีในวันนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีชาวใต้ในวันนี้ด้วยครับผมอย่าลืมนะฮะรีบส่งชิ้นส่วนมาตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยและลุ้นกันจนถึงเดือนกันยายนนี้เท่านั้นครับผมพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีใครกันบ้างที่ได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีอย่างต่อเนื่องกับกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี